โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวเกมค่ะ ก็จะเป็นเกมเกมหนึ่งนะ ก็จะเป็นเกมเศรษฐีเข้ากันเลย นี่นะคะ
넷마블
อันนี้เล่นมานานแล้วนะคะ เบาเสียงหน่อย ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันหมดนะคะ มันอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ ก็จะเป็นเพื่อนเรานะ ทั้งหมดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ต้องไปแบบอัพตัวเพิ่มอะไรพวกนี้นะคะ เราจะมารับรางวัลก่อนเลย นี่นะคะ ได้ Ariel นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมเลยค่ะ ก็เข้าโหมด Marble นะคะ แล้วก็เลือกด่าน เราเอาถ้ำน้ำแข็งแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยค่ะ ว่าเราจะได้เล่นกับใครนะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ นี่จะเป็นขึ้นชื่อเรานะ แต่รอให้เขาเตรียมพร้อมก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเต๋าแล้วนะคะ พอเริ่มเกมแล้วเนี่ย เขาจะให้เราสตาร์ทนะคะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แล้วกดการ์ดใบแดงใบหนึ่งไปก็ได้ค่ะ
เป็นคนแรก
อันนี้เราเป็นคนแรกนะ ถ้าเกิดขึ้นเป็นอักษรนี้นะคะ ก็คือ มันจะลื่นค่ะ ห้านะคะ เขาก็จะนับไป ก็ให้สร้าง marble หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดสร้างไม่หมดเนี่ย เราอาจจะมีสิทธิ์แพ้ก็ได้นะคะ การเริ่มแต่ละครั้งนะคะ ก็จะ อันนี้ด้วยค่ะแบบ สร้างคะแนนให้เรานะ ไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมเขาถึงได้สองครั้ง แต่เราก็จะได้สองครั้งเหมือนกันค่ะ เราติดเกาะเขานะคะ แล้วอาจจะแพ้ได้นะ ถ้าเกิดแบบ เห็นปะอย่างนี้เขาก็จะลื่น นี่นะคะ ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีการเลือกแบบ ให้แช่แข็งหรือว่าจะสร้างเมือง ถ้าเกิดสร้างเมืองก็จะ เลือกสร้างได้แค่นี้นะ Festival เราจะจัดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรามีแค่เมืองเดียวเนาะ นี่นะคะ อืม เราจะได้ไปสำรวจถ้ำน้ำแข็งกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะแบบพวกสร้างพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเลือกตรงที่มันใกล้ตัวที่สุดนะคะ ไม่งั้นเนี่ย เราอาจจะแพ้ก็ได้นะคะ Festival นี่นะคะ โดนอีกแล้ว นี่นะคะ นี่ค่ะ ตาเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกสร้างแล้วกันนะคะ เราสร้างเราจะสร้างตรงนี้ เป็นเมือง Festival นะคะ อืม ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ นี่คำเตือน ถ้าเกิดมีคำเตือนเราอาจจะแพ้ได้นะคะ ถ้าเกิดมีคำว่าดวง เราก็จะชนะได้นะคะ นี่ตาเราแล้ว นี่นะคะ ก็กดสร้างแลนด์มาร์คไปเลยนะคะ นี่หุบเขาน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อน
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
ครั้งสุดนี่ชนะแล้วนะคะ เราต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ อย่าแบบ อย่าแบบบางงานแบบไม่เอาจะเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ก็ดูเล่นไปเลยนะคะ เราได้เข้าคุกน้ำแข็งนะคะ เราสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ออกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้ไปสำรวจถ้ำนะคะ นี่นะคะ ที่ผลิตควอช ควอชนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยลงคลิปแบบพวกรีวิวอะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่า จะแคสเกมนะคะ น่าจะเป็นพวกเกมอะไรสักอย่างนี่แหละ โดนอีกแล้ว เสด็จ เสด็จเลยละค่ะ คุณลูกสาว เรียบร้อย ไปแล้ว เมืองของเรา เขาจะชนะเราอ่ะ น่ะ ชนะแล้ว คือชนะเชียวเราต้องกู้กอบกู้ของเอกราชเราไว้ได้ คือการซื้อนั่นนะคะ ซื้อศูนย์บาทค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาลองเล่นอีกด่านหนึ่งดูนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ไม่ใช่ First Class นะคะ จะเป็น Marble Clash นะคะ หรือว่า Business Class นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย นี่นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็แบบ ไปเข้าเกมสักครู่นะคะ ขอเข้าเกมสักครู่นะคะ นี่แล้วก็ได้เล่นเป็นคนแรกนะ กินขนมก่อน นี่นะคะ เออ อันนี้เราใช้เป็นตัวนี้นะคะ นี่นะคะ area นี่นะคะ ผลึกควอช บ้านหัวเห็ดนะคะ หรือว่าบ้านเห็ดนั่นเองนะคะ ของเราเป็นลูกเต๋าฟักทองนะคะ ของเราเป็นลูกเต๋ามาเบิล หรือว่าลูกเต๋าเทศกาลนั่นเองนะคะของเรา นี่นะคะ นะคะ ก็จะไปสำรวจถ้ำกันนะคะ โนเลย นี่เป้าหมายของเรา จะมีเป้าหมายใหม่แล้วนะคะ อืม กดผิด ไม่ได้อัตโนมัติเลย อัตโนมัติอย่าเล่นนะคะ มันไม่ดี อืม
สอง ตาฉันแล้ว สี่
ว้าว
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
คำเตือนอีกแล้วนะคะ เราจะแพ้ก็ได้
สี่ ไม่นะแล้ว ห้า
นี่ อ่ะ ได้ห้าเห็นไหม
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
อืม ตรงนี้กัน
สิบสอง เจ๋งอะ
อืม
เกือบชนะแล้วเชียว
แพ้นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นไงบ้างคะสำหรับการเล่นเกมนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ